สบายดีพี่น้องปองไปเปิรสุขูสุขกลยินดีตอนหับเข้าสู่ห้องน้อยๆของแม่ลูกอ่อนคือเมือเ้อี้บุ้มีหยังไลยก็คือเอาลูกอยู่ห้องคือเกา่าก็คือสีหยห้พี่น้องเห็นว่าสภาพแม่ลูกอ่อนตอนเอาลูกอยู่ห้องมันจะเป็นจะได้คือตอนนี้ฮุบมมีพื้นที่ไลยคืออยู่บ้านเนาะเพราะว่า พื้นที่ข้องเฮ้ามีเพียง4คูณ4เมตรเท่านั้นเองคืออยู่นี่เป็นห้องผักพนักงานเด้อพี่นอ้องเพราะว่าพนอยู่บริษัทนี่ฮันพื่นจะมีห้องผักสำหรับพนักงานให้นากก็คือจะเป็นห้องแถวไปเลยประมาณ10ปลายห้องประมาณ10ปลายห้องเนาะกับห้องอ2คนอยู่ได้เนาะแล้วก็จะไม่ห้องรับแขกอีกแบบว่าแขกที่มา ย่ามาเมมบิง่งสิมขาอีสังในบริษัทนี้เนาะโอ้ยอะไรฉันไม่ได้รีวิวบริษัทก็คือบอกให้เขาใจเนาะคือตอนนี้ลูกนอนเนาะก็เลยมีเวลาทวิตไว้ก็คืดอ,อยู่ว่าไวสิทไทยหองดีโบเพราะวะ่าห้องมันลกลุงลังจากนั้นเอฟซีสิบอว่าวสวัยเจ้าสมกค่ขานแต่เจ้าก็คื้นโเมีนห้องแนวซิว่า พอดังร้ายจะนอนลูกตื่นเดี๋ยวจะให้เบิงหลกนอนเนาะตอนนี้นอนแล้วก็คือหลังจากหลันอนเมย์ก็ต้องหาเมียน,นันเมียน,นี่ฟูาเอ๊โอ้ยกล่อ,องมีกระไดปินไปจนตื่นโวนี่เนาะรับปุย๋ยแบบเป็นคนที่แบบว่านอนสุภาพเนรุกก็ไดเนาะนี่ธรรมดานี่จะมียงธรรมดาอยู่ท้านอนก่อนะแต่ว่ายังมีแบบ อันนั้นกว่านี้เป็นคนนอนกวางนอนพี่น้องหลูกก็ได้เบบหอดังโพดโอเคพี่น้องเดี๋ยวข้อ,อนุญาเเหมียนหองก่อนแป๊บหนึ่งของหลินเพิิน นอนดินเมื่อยเลยก็นอนเนาะคือแบบคว่มขีดือันแบบว่าดังวีแต่ว่าวีเบืองนั่นได้บาดเพล พี่น้องแม่เบาออดังกูคือแว่าวู้ดีขนาดแนึงกระตน ก็อาจนนจะนอนเหมือนหนึ่งสองเถือ่อจะนอนเหมือนหนึ่งสามเถือ่อชีวิตแบบนี้ โอเคพี่น้องวันนี้นเนาะไว้สิพาพี่น้องเบิ่งหงเบิ่งมูมูเนาะพี่น้องว่ามันมันเป็นจไดจยาชัวอได้ดว,ว่าไว้ขานเมียนหองเนานะคือแบบพื้นทีเฮาเวลาย ไปเด้อกอบลูกนอนก่อนคือแบบว่าแต่ละเหมือนไว้กับซีอูเลี้ยงลูกในห้องแบบนี้แล้วเนาะพี่น้องบรแรกไปไซก็คือยันหาเสาหัน แฟนก็บสิเฮตเวียกเนาะกับบุคคลมีเวลาได้ไปใสจะได้ไปหลดแต่เฉพาะวันทีมั้งเถอวันทีมวยก็ไปไปเนาะฝันคือเนาะพี่น้องทีนาไว้สิด้เมื่อบ้านแล้วเด้อก็คือถาถาแฟนหยุดงานก่อนเนาะเพราะว่าโรงงานสด้หยุดแล้วเพราะว่าบุมีสินคา้า หยุดเชื้อเข้านะพี่น้องรอต่าเช่นค้าเนาะเพราะว่าเป็นโรงงานเพราะว่าเป็นโรงงานเกี่ยวกับการผลิตเขาเนาะผลิตข้าวสารก็คือข้าวสืบข้าวเปลือกอะไรก็าขายข้าวสารนะแต่โบได้สืบข้าวเปลือกาขายข้าวเปลือกเนาะอยู่ในซื้บข้าวเปลือกแล้วก็ขายข้าวสารส่งออกต่างประเทศเนาะคือเมื่อวานนี้ก็ส่งออกไปฝรั่งประมาณสิบสิบไปตู้คอนเทนเนอร์นี่แหละก็ ไว้บุญยากวอลไร้เนาะเกี่ยวกับบริษัทเพราะว่าอยากมันเป็นลิขสิทธิของบริษัทเนาะเป็นว่าวอลเลืองส่วนตัวซะเนาะยหุหองกับสิประมานนี่แล้วเดอพี่นองก็คือเดี๋ยวจะน่อยให้เบิ่งมายกมายักแถวนี่เลยกับบอยากให้เบิรงหลายเพราะว่ามันมายุมายากเนาะเดียเด๋ยวเดี๋ยว พี่น้องเดี๋ยวไว้สิาพาพี่น้องบนไงหนึ่งเนะเาะก็คือภายในห้องมันจะมีมันเขาจะมีไห้เลยเนาะทางบริษัทจะมีไห้เลยก็คือบอนนอนนี่คือเฮาจะถือเสื้อผ้ามาอยู่อย่างเดียวเลยเพราะว่าเขาจะมีเกียมไว้ไห้เบิดแล้วเนาะแล้วก็จะมีอ่าตู้เสื้อผ้านี่เนาะตู้ตู้เสื้อผ้าแบบนี้นี่ดิอันนี้เครื่องอันหน้าอันนี้ขนม ขนมแล้วก็กระทงใส่เครืองอันนายามเดินทางนี่พอแม่เสร็จโตอันนาจะมีตูแบบนี้เนาะใส่เครืองแล้วก็จะมีของน้ำติดแบบนี้เนาะคอยไขายอย่างลูกตื่นเห็นยังก็ยันลูกตื่นนั่นนี่แหละเนาะชีวิตแม่ลูกก่อนแบบนึงท่านๆน,นี่เนาะมันก็จะมีแบบนี้เป็แบบนแบบประมาณน,นี้แหละโอ้ นี่เนอะอาะนี่เป็นห้องน้ำฟื้นฟึ้นฟื้นฟึ้นฟื้นนี่เนาะแอะกะบุ๊ดทนเองแหละก็มีพัดลมให้เนาะกะพื้นฐานของห้องเทลอะไรเนาะ,ะกะสิมีประมาณนี้แต่ว่าโบแมนเบิร์ดสูงห้องจะมีห้องน้ำติดแบบนี้เด้อกะจะมีแบบนี้ แต่ว่าห้องธรรมดาจะมีแต่ห้องนอนแ้ะกะต็ตุเครื่องซื้อๆ้วก็เตียงเอียงประมาณนี้แล้วจะมีห้องน้ำรวมเป็นห้องน,น้ำยิงแยกห้องน,น้ำยิงห้องน้ำใต้เนาะตอนนี้ลูกสาวโอเคเนาะพี่น้างว้าวทางหลังทำไมโลกรุงรังยาถว่วงเด้อพี่นนอะ เพราะว,ว่าห้าบ่วมีพื้นที่เนาะก็เลยหกน้อยนึงคือแต่ละมือเอาลูแล้วก็ป่าสักเครื่องแล้วก็หลังกวันนมฟอ,อนลูเมื่อตอน,น,นอะละอนะาี่ไม่รูอนน้อ้อนอะไรบอกรายพี่น้องนี่คือความขีดดื่อของเพลนเนาะแบบว่า นั่งแบบเวลานั่งอยากนอนแล้วนั่งสิยุ้มหนาจะคลองนั่นคือแบบเล็บเาาเนาเนะแล้วก็เลยได้ดังวีอีกน้อยหนึงได้วาดแร้มาน้อยหนึ่งเนาะโบวาลายยายหางมันสิยาวเนาะก็คือสำหรับคลิปนี้กามีแต่โทนี่แต่เด็กพี่น้อง คือจังนึงก็ค้ดนนะ่าอายเนาะ้องให้มูเบิงห้องนอนอันที่แบบว่าลกรุงหลัง <c oughs> ก็อย่าว่ากันเดย <c oughs> ทังหลังเป็นครางใส่ลูกทัออก้งหมดเลยเยวเดี๋ยจะให้เบิงเฟือเนนะะาะก็บ่มีอย่างไรมีตอนน้องมียาสามันแบบบางมาหเพิ่นไข่นะพี่น้างมาฮอตกับผู้ที่ไข่ แต่ไว้กับผ้าพ้นไปกวดแต่เ,เขาจะาให้ยาวิตามินมาแล้วก็ยาตัานเสือเพราะว่าพันหาก,หาก,หากแล้วก็มีไข่แล้วก็ทกทองน้ำยังนะแต่ว่าบุโบดินเซยไว้กันเลยฟังเบิงอาการแต่สุดท้ายก็เศร้า <c oughs> คืออีเมลเราบอกว่า,วา,วามันเป็นอาการคองเด็กน้อยที่กำลังสียืดห่างยังัเซียนาะก็เลยแบบว่า แบบบ่ตกใจปานไดเนาะเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้ซอบ่ได้เงาอีหยังเพิ่นก็ซึนอยู่แต่ถึงว่าเพิ่นสิบ่สบายก็เลยว่าเออสงสัยเป็นคืออีแม่ว่าแหละว่าเป็นอาการของเด็กน้อยสิกําลังสิยืดห่างตัวอย่างว่ามันสินั่งสิตั้งไข่สิย่างองบางเทื่อก็แขวสิปงกอ่าเป็นแบบนี้คือกเก็บทองสุทองเนาะพี่น้องทําแบบคนีบ่ทัน้ดอพี่น้อง ขอขอบใจหลายๆที่ติดตามไว้จนมาหอดถูกเหมือนนี่เนาะก็คือไว้ขอขอบใจพี่น้องเอฟซีบอร์สกูสุกคนยังหากลระกากศถึงฮอดคือเก่าเด้อ